สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool ครับพบกันอีกครั้งกับปั๊มคุณภาพดีครับ waterco วันนี้จะเป็นการแนะนำสินค้าครับ waterco ปั๊มรุ่น hydrostorm plus ครับอวดโฉมความสวยงามกัน ความมาตรฐาน รุ่นที่เราเห็นอยู่นะครับตอนนี้เป็น hydrostorm plus 100 ครับ 1 แรงม้าครับตัวนี้ Maximum Flow Rate ครับ 19.8 คิวต่อชั่วโมง Head Max 17 เมตรครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มี Head Max ที่นะครับสูงครับ Flow Rate ดีครับ Head ดี ตัว body แข็งแรงทนทานงานดีครับตัวนี้เรามาดูที่ connector กันนิดหนึ่งครับ connector นะครับตัวต่อท่อเนี่ย union จะอยู่ในตัวตะกร้านะครับที่มาในกล่องเลยฝาตะกร้าครับตัวนี้เปิดง่ายครับ ตัว union จะอยู่ในตะกร้าครับที่มีมาด้วยครับ union 2ชิ้นครับทางดูดจ่ายนะครับเป็นแบบนี้ครับยนโฉมตะกร้ากันอย่างละเอียดครับ ตะกร้าแข็งแรงดีครับ เรามาดู drain plug กันครับมีอยู่2จุดด้วยกันครับ เรามาดูที่ปลั๊กกันนิดนึงครับปลั๊กเสียบที่มานะครับตัวปั๊มเป็นมาตรฐานงานออสเตรเลียเลยนะครับเป็น3นะครับแฉกแบบนี้ปกติแล้วนะครับเวลาใช้งานตามมาตรฐานงานสระว่ายน้ำเราจะต่อเข้าตู้ไฟครับปกติก็จะให้ ตัดนะครับแล้วก็เข้าที่ตู้ control ไปเลยนะครับตัวในเรื่องของ มาตรฐานปลั๊กจะไม่ค่อยมีปัญหาแนะนำให้ตัดสายแล้วก็เข้าที่ตู้ control นะครับจะถูกต้องตามวิธีมากกว่า วันนี้ครับการแนะนำปั๊ม waterco ครับ hydrostorm plus เอาปั๊มสวยๆคุณภาพดีๆแบบอย่างนี้มาแนะนำครับท่านใดสนใจงานคุณภาพแบบอย่างนี้ครับ Made in Australia เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ที่หน้าเว็บไซต์ WinWinPool Shop ได้เลยนะครับเข้าไปที่หมวดปั๊มแล้วก็คลิกไปที่แบรนด์ waterco ครับ มีหลายรุ่นให้เลือกเลยครับถ้าชอบ hydrostorm plus ก็นะครับคลิกเข้าไปที่ hydrostorm plus ครับราคามาตรฐานครับสำหรับผมปีชาวันนี้ต้องจากลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ